แม่พี่น้องหมดทุกคนแหละ ประเทศไทย ประเทศลาวเนาะ และอยู่ต่างประเทศ นี่กี้สาวลาวสิมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปพี่น้อง เฮาคั่วพริกแกงเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็คั่วหมูบัดนี้ ใส่ใบขี้หูดแล้วก็กระชาย แล้วก็เฮาก็คั่วหอมๆ นะพี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่เครื่องปรุง คั่วหอม นี่เฮาใส่กระชายเนาะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ใบขี้หูด คั่วลงซะก่อนพี่น้อง คั่วมันหอมๆ ใส่ผงชูรสลงไปพี่น้อง หน่อ โอ้ย ใส่หลายสิเค็มเลยเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่มะเขือพี่น้อง